เอาถือเอาถือเอา
พ่อตาเอ๋
เอาใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
พี่ อ้าวยังมาติดให้ใหญ่เอาบาน
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เป็นตาสร้างเดือดสู
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกี่ยว
นะนาริตาขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ
เกี่ยว
ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อุ้ยยังโอ้ยอะไรคะ อะไร อะไรเอ่ยอันนี้อะไร
มาจากบ้านหลังใหญ่เลย อันนี้ของ
ป้า
ขาลูกอันนี้ไม่น้องเลยนะเดี๋ยวน้องเก็บคอ
ป้าเจ๋วครับอันนี้
อ๋อ
คุณอันนี้คุณเจ๋ว
แล้วรู้สวัสดีป้าเจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ของเล่น
อะไรนี่ห้ามติดโทรศัพท์นะ ห้ามติดโทรศัพท์นะ ห้ามติดโทรศัพท์
เตอร์ตี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โตเกียวครับสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เป้าอัน พากันมาเนาะเพราะว่ามันกับ
สวัสดีครับ
เกียวครับสวัสดีครับ
นัดสร้างเขาเจ้า
สวัสดีครับย่าเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับย่าสวัสดีครับ
สวยจังเลย
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวให้พูดแกะให้
รีโนเวทนะ
แกะเลยใช่ไหมคะ
แกะเลย
แกะเลย วันนี้ไปเที่ยวไหน
แต่นี่ที่เสียบนะ
บ่อยประจำคนเฮ็ดเอาเถอะเนาะ
เสียบ
ไปไหนไปไหน
อะไร
ลิตาไปไหนคะ
ไม่ใช่
ฝากไปรีบ
อ๋อมีที่เสียบแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่จะมารับตอนนี้
โอเค นี่ไง ว้าว เยอะเลย มีฟันด้วย
ขอบคุณครับ
มีฟัน
พี่นาริตา
มีฟันปลอมด้วย
กอดฟันนี่ไง
นาริตะ
นี่ไงฟัน
อันนี้ใกล้ขนม ขอบคุณค่ะทำไง
ขอบคุณค่ะย่าก่อน
พ่อจ๋าได้ตังค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ด้วยค่ะ
โอ้ย
อันนี้
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อยเนี่ย
เอาถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยเร็วให้ถ่ายรูปให้พ่อดู
ถ่ายรูปกับย่าก่อน
พ่อบอกได้รูปไหมบ้างเนี่ย เอาถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเขาป้าเขาไม่แปรงฟันเลย
ไปแล้ว
แปรงฟันก่อน
แปรงฟันใครคะ
แปรงฟันในอันนี้แปรงฟันในนี้
น้ำลาย
แป๊บนึงนะ
น้ำลายไหลเลย
โอ้ย
ฟันผุเลย
นี่ไง
ฟันผุเลย
สวยจังเลย ว้าวแปรงฟัน
ลองอยู่บ่ได้เลย
ทำไมหนูทำเป็นคะ ต้องตรวจฟันก่อนไหม
เดี๋ยวเขาต้อง
ไปกินน้ำกินเบียร์น้ำเจ้า
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนแปรงฟันก่อนไหนแปรงฟันนะ
ไหนแปรงฟัน
นี่ไง
นั่นไงที่แปรงฟัน
หนูจะแปรงฟันนะ
เก็บไว้
โตเกียวครับ
ครับ
โอเคโอ้แปรงฟันนี่ไง
ใส่บ้านน่ะ
แปรงฟันแล้ว
ผม สวัสดีครับหนู
ติตาแปรงฟันค่ะ แปรงฟันให้ใครคะ
แปรงฟันให้อันนี้
ให้ลูมา
บ่ซื้ออุ่นบ่
อันนี้มือกัน
เอ้ย ถ่ายภาพไหม
เราให้อุ้มอยู่ดอกเราบอกเพ
โอ้ดูหน่อยอู้มันคืออะไรคะ
โอ้ยมันตาย
มันคืออะไร มันคืออะไรเนี่ย
มันนี่
หนูแปรงฟันเสร็จยัง อันนี้ที่ติดแผล
ที่ล้ม
ที่ติดแผล
เขาไลฟ์สดอยู่
ขอบคุณค่ะ ติดให้ใคร ติดให้ใครคะ
เบิ่งเบิ่งนี่ผู้ละคน
ติดให้กี่อัน
ไม่มีกัน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีค่ะบอส
เอ้ย
เอาถือเอาถือเอา
พ่อตาเอ๋
เอาใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
พี่ อ้าวยังมาติดให้ยายเอาบาน
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยว
สวัสดีครับพ่อ
ติดใครบ้าง
ครับสวัสดีครับ
ติดให้ใคร
สวัสดีครับ
โอ้ยกติดให้ติดค่ะแค่เนาะ
สวัสดีครับพ่อ
โอ้ย
หมดแล้วเหรอ มันมีอีกนะ หนูแกะอันนี้ยัง
ยังไงพ่อ
หนูแกะอันนี้ยัง แกะไหม
โอ้ครับนี่นี่พ่อ
แกะไหม แกะอันนี้ไหม นี่นี่นี่แกะอันนี้ไหม
อ้าวพี่เป็นผู้เอานี่มาติดนะผางยายเอา Tokyo สิเกี้ยว
สวัสดีครับ
อ่ะดูดูดูอ่ะดูป้าป้าก่อนคุยกับป้าป้าก่อนเลย
ครับสวัสดีครับที่หลัก
โอ้สร้างหน่อยสร้างหน่อยได้
ไหนฟันไหน
นี่ไงบอล
ฟันออกแล้วฟันออกแล้ว
นี่ไงจะไม่เคย
ของยายต่อย
ตรวจฟันเหรอคะ
ของน้ำยายต่อยพี่
จะออก
ใครตรวจฟัน
เอาออกแล้วเอาออกอ่ะ
โอ้ยยายไปยายเอาเดือนยายต่อย
นี่จับมัน
ยายต่อยครับยายต่อยมาหาผมหน่อยครับ
กันไกลก่อน
มาหายน้ำยายต่อย
ทายาไหม
ขึ้นไม่ได้
ไม่ทายานี้มันต้องใส่
ต้องคีบออกเหรอ
อะไรมันต้องเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ออก
ถ่ายน้ำคนเจ้าถ่ายน้ำคนเจ้า
เอายา
ยาทาเหรอ
เอานี่ดูพ่อดูพ่อนี่ดูพ่อก่อน
คุยกับพ่อสิครับ
พ่อก่อนมันขึ้นหรือยัง
พ่อสิครับ
มันออกแล้ว
อ่ะโอเค เอาใส่ไปนะ
พ่อครับ
เสร็จแล้วนี่ไง เดี๋ยวฟันยังแข็งแรงนี่อยู่ เดี๋ยวเอาออกตอนที่ฟันผุนะ
ทีนี้อันนี้ก่อน
มันยังไม่ผุไง
พ่อเมื่อหรอบอกเอาไปเลยเดี๋ยวพี่พ่อมันมืดแห้งแล้ว
มันผุมันผุ
โอเคครับ
มันผุมันผุ
ให้ถ่ายรูปแน่พ่อ
อันนี้อย่าทำแม่อาปาก
ยายต่อยจะไปใส่แล้ว
ถ่ายบ้าง
ใส่บ่บากจะเสือยายต่อยเสียต่อย
ธุรกิจเจต่อย
โอเคครับ
ยังไม่เสร็จเลย